งั้นพระสูตรพวกนี้ต้องทราบเพราะพระเจ้าเนี่ยพูดผิดไม่ได้ ศาสดาของเราเนี่ยที่เรานับถือว่าเป็นศาสดาเนี่ยมีคุณสมบัติคือพูดผิดไม่ได้นะ ผิดคำเดียวก็ไม่ได้ นี่คือเราต้องทราบเลยดังนั้นที่พระเจ้าพูดเนี่ยคือต้องเป๊ะหมด และจะไม่มีเทวดาพรหมใดๆในโลกเนี่ยคัดง้างติเตียนได้เลยไม่สามารถ ดังนั้นพอเราไม่ทราบคุณสมบัติตรงนี้ของศาสดาเราที่เรากราบไหว้ทุกวันเนี่ย เราก็ ไม่เห็นความสำคัญในคำของตถาคต ว่าทุกคำเลยมีความหมาย ซึ่งพระศาสดาบอกเลยว่ามนุษย์เกือบทั้งหมดเนี่ย ตายแล้วคือไปนรก กำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย เยอะด้วย มากกว่า 99.99% นะ เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาเนี่ยก็ถามว่าปริมาณดินที่ปลายเล็บ กับปริมาณดินทั้งโลกเนี่ยไหนมากกว่ากัน เทียบกันไม่ได้เลย มนุษย์ที่ตายแล้วทั้งหมดเหลือกลับมาเป็นมนุษย์แล้วก็หลุดไปเป็นเทวดาแค่นี้เศษดินปลายเล็บ ที่เหลือไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย งั้นตอนนี้เรายังยิ้มล่าเริงกันอยู่อย่างเงี้ยแต่พอตายแล้วไปแล้ว นะ แล้วพระเจ้าไม่เคยพูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด อย่างพระสูตรเรื่องยมสะ ที่พระเจ้าตรัสเนี่ยนะ ว่า <coughs> ยมสะคือพญายมเนี่ยคิดยังไง นิรยบาลทำยังไงบ้างทรมานสัตว์นรกยังไงบ้าง นะ ยมสะยังอยากเกิดเป็นมนุษย์เลย และอยากเกิดพร้อมที่พระเจ้าอุบัติขึ้น และอยากได้ ให้พระเจ้าเนี่ยแสดงธรรมให้เขา อยากได้เข้าไปนั่งใกล้พระผู้มีพระภาคและพระองค์แสดงธรรมให้แล้วก็รู้ทั่วถึงธรรม ที่พระองค์แสดง แม้แต่พญายมยังกลัวเลยเพราะตัวเองก็ต้องตายและต้องมาเกิดในนรกอีกเช่นกันเพราะยังเป็นปุถุชน แล้วในการได้อัตภาพเป็นมนุษย์เนี่ยเราก็ไม่เคยทราบอีกว่ามันได้ยากมาก มนุษย์ตายแล้ว มนุษย์ทั่วไปเนี่ยตายแล้วจะได้ความเป็นมนุษย์อีกครั้งเนี่ย นานเท่ากับการเกิดของอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ระหว่างนั้นไปเกิดรอที่ไหน นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเป็นหลัก ซึ่งพระองค์ก็บอกเลยพระองค์ไม่เคยเห็นการจองจำอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้าย ยิ่งกว่าการถูกจองจำในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ทุกข์ที่สุดในโลกมนุษย์เนี่ยเอาขนาดไหนยังแค่เศษเสี้ยวในนรกไง บอกในมนุษย์เนี่ยเธอถูกแทงด้วยหอกวันละ300เล่ม วันละ300เล่มนะเช้า100กลางวัน100เย็น100ตลอด100ปี ความทุกข์ขนาดนี้แค่เศษเสี้ยวในนรก นรกนี่สาหัสสาการแล้วอยู่ยาว ไม่มีนรกถาวรก็จริงแต่มันนาน นานขนาดไหนก็คือพระองค์บอกว่า เกวียนที่บรรทุกเมล็ดงาของชาวโกศลมีอัตรา20ขาลี ทุก100ปีบุรุษหยิบเอาเมล็ดงาออก1เมล็ดทำอย่างนี้ไปทุก100ปีเนี่ย จนกระทั่งเมล็ดงาหมดเนี่ยนี่คือ1ส่วนอัพพุทธนรกนรกที่ตื้นที่สุด ลึกลงไปก็นานไป20เท่าลึกลงไปอีกก็20เท่า20เท่าไปเรื่อยๆจนถึงปัทุมนรก นะ ดังนั้นอยู่นานแล้วก็ ตาย สัตว์นรกตายแล้วไปเกิดที่ไหน เกิดในนรกซ้ำเปรตวิสัยซ้ำเดรัจฉานซ้ำ มากเท่ากับดินในมหาปฐพี สัตว์นรกที่ตายแล้วจะหลุดมาเป็นมนุษย์หลุดไปเป็นเทวดาเท่ากับเศษดินปลายเล็บ นี่ผู้เจ้าอุปมาไว้หมดน้อยมาก ดังนั้นเวลาเราลงไปสามคติข้างล่างแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดวนซ้ำวนซ้ำอยู่นั่นน่ะ แต่เวลาเราเกิดอยู่ข้างบนเนี่ยมนุษย์กับเทวดาเนี่ย มันไม่ค่อยจะซ้ำนะ มนุษย์กับเทวดาเนี่ยจะเป็นเทวดาก็ตามมนุษย์ก็ตามเนี่ย ตายแล้วเนี่ยเทวดาทั้งหมดที่ตายแล้วก็เหมือนกับมนุษย์ ไปเกิดในนรกเลยกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย มากเท่ากับดินมหาปฐพี เทวดาที่ได้กลับมาเป็นเทวดาอีกกลับไปเกิดในมนุษย์เนี่ยเท่ากับเศษดินปลายเล็บ เนี่ยพระสูตรเนี่ยเราต้องอ่านแล้วเราต้องรู้ว่านี่มันคือข้อมูล 2,000 กว่าปี ที่ผู้เจ้าเคยตรัสไว้และผู้เจ้าพูดผิดไม่ได้ ดังนั้นพวกเราเนี่ยตกอยู่ภายใต้ความเสี่ยงที่สูงมากที่จะต้องไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยอีกครั้งหนึ่ง เนี่ย แล้วเวลาลงไปแล้วเนี่ย ยมัสสะก็จะถามเนี่ย นะเห็นคนแก่คนเกิดคนแก่คนเจ็บ คนถูกลงทัณฑ์กรรมกรไหมแล้วก็คนตายไหมถามเทวทูตห้า นะ สัตว์นรกก็บอกเคยเห็นแล้วทำความดีบ้างไหมไม่ได้ทำโมเมาประมาทเสีย พอถามครบห้าปุ๊บยมัสสะนิ่ง พอนิ่งปุ๊บเนี่ยนิรยาบาลรู้เป็นอาการที่ว่า เข้ากระบวนการของนรก ก็เอาตะปูตึงแขน มือซ้ายมือขวา เท้าขวาซ้าย กลางหน้าอก นะ แล้วก็เริ่มกระบวนการเลยผู้เจ้าก็ เล่าให้ภิกขุทั้งหลายฟังไปเรื่อยๆจบปิดท้ายผู้เจ้าบอกว่า พญายมคิดยังไง นะ แล้วจากนั้นพระเจ้าก็บอกว่าที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้ฟังสมณพราหมณ์อื่นเล่ามานะ แต่ไปเห็นมาจริงๆพระศาสดาเรายืนยันการรู้การเห็นนรกสวรรค์หมดนะ ด้วยความเป็นสัพพัญญู นะมีจุตูปปาตญาณญาณในการกำหนดรู้ การเกิดการตายของสัตว์ว่าสัตว์ทำกรรมอะไรจะไปเกิดในอะไร รู้ปุเพนิวาสานุสติญาณ พระสูตรพวกนี้เราต้องทราบเยอะๆเพราะมันจะทำให้เรา รู้ถึงความจริงที่เรากำลังประมาทอยู่ไง เพราะส่วนใหญ่เนี่ยคนจะคิดว่าเราก็ทำดีเราเป็นคนดีแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย บอกให้รักษาศีลห้าเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเราก็เป็นคนดีในสังคมเขาคิดว่าแค่นั้นจะรอดไง ขนาดรักษาศีลห้ายังไม่รอดเลยบางทีเนี่ย ผู้เจ้าบอกถ้าบอกว่าคนทุกคนที่รักษาศีลห้าแล้วไปเกิดในสวรรค์ผู้เจ้าบอกเราไม่รับรู้ด้วย และถ้าบอกว่าคนทุกคนที่ทุศีลห้าแล้วต้องไปเกิดในนรกเราไม่รับรู้ด้วย อนิจจังยังไม่แน่ ศีลห้ารักษาดีแล้วต้องบวกกับความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถึงจะยืนยันความไม่ต้องไปเกิดในอบายทุกขติวินิบาตนรกอีกต่อไป เนี่ยแหละคือพระสูตรที่โยมต้องทราบ เพราะไม่งั้นเราจะคิดว่าเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยคงง่ายเนาะ หรือว่าตายแล้วเดี๋ยวเราก็ไปสวรรค์เราก็ทำบุญตักบาตรมาต้องเยอะแล้วนี่เยอะแค่ไหนอ่ะ มีไหมพ่อบอกว่าเธอตักบาตรทุกวันแล้วจะพ้นนรกไม่มีบอกนะ มีไหมบอกว่า รักษาศีลห้าแล้วปุ๊บเนี่ยประกันไม่ไปนรกแน่นอนไม่ใช่ ศีลห้าต้องบวกกับมั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วมั่นคงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กันไหม ออกจากบ้านยังวิ่งไหว้ศาลพระภูมิศาลพระพรหมเทพเทิบเต็มบ้านไปหมดเลย นี่แสดงถึงความหวั่นไหวนะ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าศรัทธาในตถาคตที่อย่างลงมั่น 100% เนี่ยเป็นยังไง เพราะไม่เคยอ่านพระสูตรลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธาที่แท้จริง เราก็คิดว่าอ๋อเราทำแค่นี้ศรัทธาแล้ว ใครบอกว่าศรัทธาพระเจ้าป่ะศรัทธาทำไมจะไม่ศรัทธาไม่ศรัทธาจะมาวัดเหรอ แค่เนี้ย ไม่ศรัทธาจะทำบุญตักบาตรเหรอไม่ศรัทธาจะนับถือศาสนาพุทธเหรอ นับถือแต่ทะเบียนบ้านแต่ไม่เคยรู้ ว่าพระเจ้าพูดอะไร คนศรัทธาจริงจะต้องยังไงต้องทรงจำคำตถาคตได้ ถามว่าเราจำพระสูตรอะไรที่พระเจ้าพูดได้บ้าง จำไม่ได้เลยสักพระสูตรหนึ่งอย่างเงี้ย แค่พระสูตรสัก4บรรทัดอิทัปปัจจตาเนี่ยยังจำไม่ได้เลย เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป4บรรทัดเนี่ยอิทัปปัจจยตานะ ใคร่ครวญก่อนตาย นะสังโยชน์5สิ้น นะ ถ้าใคร่ครวญยังมีชีวิตอยู่สามารถเป็นได้ถึงโสดาบัน อย่างเงี้ย เนี่ยพระเจ้าตรัสไว้หมด พอจะมาให้อ่านคำพุทธเจ้าก็โอ้ยาก ปฏิเสธละ ปฏิเสธ การพ้นนรกนะเนี่ย ตัวเองไม่รู้ขนาดนั้น และอย่างเคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงของ นักการพนัน ที่นักการพนันคาดไม่ถึงก็คือไปเกิดในนรก อะไร เล่นไพ่ป๊อกนิดเดียวไปเกิดในนรกเลยเหรอนะเราจะคิดว่าเอ๊ะ มันแรงขนาดนั้นเชียวเหรอผู้เจ้าพูดผิดมั้งแน่ใช่ไหม เราก็ไม่เคยอ่านพระสูตรผู้เจ้าก็ไล่เลียงไป